เป็นอะไรมา ทำไม ถึงได้เกาหูแปลกๆงั้นน่ะ หืม ไหนดูหน่อย ไหน ขอดูหน่อย ยัง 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 ยังอีก นิ่งๆดิ นิ่งๆ อย่าให้ดุ เออ โอ้ย ทำไมมัน บวมอย่างนั้นน่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย บอกแล้วใช่ไหมว่า อย่าไปทำอะไรพี่เลนพี่เลน ไหนพูดสิไปทำอะไรมา ทำไมมันบวมงั้น สรุปก็คือเรา อยากปั่นหู แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาปั่นหูดี เพราะว่าไม่มีไม้แคะหู ก็เลยไปเอากิ่งไม้อะไรก็ไม่รู้มายัดหูนะ โอ้ แล้วเศษขี้ดินขี้ทรายตามพื้นมัน แบคทีเรียอีก โอ้ มันไม่ใช่อาหารบ้านแกดิ ไม่ใช่อาหารพี่แกสิ <laughs> ที่ว่าตกพื้นแล้วมันจะ5 นาที 5 วินาทีแบคทีเรียมองไม่เห็นอะไร้สาระ เดี๋ยวก็ตีให้เลย โตแล้วต้องรู้จัก เรื่องรู้จักราวแล้วนะรู้เปล่า เออ ไปที่เดิมเลย ไปมุมเดิมตัวเองเดี๋ยวนี้เลย ไปจ้ะ ไปจ้ะ โซฟาเท่านั้น ลงไปนอน ลงไปนอนรอเลย เออ ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องบ่น เลิกบ่นนะ เพราะคนที่ควรบ่นเนี่ย คือพี่ แต่ละอย่างที่แกทำเนี่ย ทั้งไปชกกับคน ทั้งไปเอาอะไรก็ไม่รู้มันเล่นในหูตัวเองเนี่ย เกิดมาอักเสบขึ้นมาติดเชื้อเป็นโอ้โห ลุกลามไปไกลทำไงอะ ไปนั่งรอตรงนู้นเลย รอตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปหยิบไปนี่ก่อน สำลี เอามาเช็ดหูแกนี้ บอกไม่เคยฟังอะ ฝืนทุกอย่าง เอ้ย มาดูสิ ลำบากใครอะ ลำบากพี่แกไง แต่ละอย่างเนี่ย ต้องมานั่ง ทำ นี่ถ้าโตไปมากกว่านี้ขึ้นมหาลัยขึ้นมา ให้ทำยังไง พี่จะคอยตามเก็บตามเช็ดให้แกได้ตลอดเลยเหรอ บ้าไม่ได้หรอก แกต้องรู้จักคิดบ้างแล้วนะ รู้เปล่าว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างอะ ไม่ใช่ว่าแบบ นึกจะทำอะไรก็ทำ ไม่ได้แล้วนะ โตแล้ว ต้องมาบอกว่าพี่ขี้บ่นเลย ไม่ได้ขี้บ่น ถ้าไม่มีพี่ขี้บ่นอยู่ตรงเนี้ย แกจะโตจนถึงทุกวันนี้ไหม ใครเป็นคนเลี้ยงแกมา ดูด้วย ไม่ต้องมาจิจ๊ะ ต้องมาเจาะแจ๊ะด้วย แป๊บหนึ่ง แกะสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดหูก่อน ไหนดีๆ มา เร็วๆ อย่าชักช้า อย่าชักช้า เช็ดก่อน เย็นนะสิ เจ็บไหมล่ะ ธรรมดาแหละ มันก็ต้องมีเจ็บกันบ้างแหละ เป็นธรรมดา ก็หูแกบวมอย่างนี้ ไม่เจ็บก็บ้าแล้ว นี่เบามือที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนี่กระแทกแรงกว่านี้แล้ว เห็นว่าเป็นน้องเรา ถึงได้พยายามเบามือเนี่ย ไม่งั้นนะแกร้องจ้ากแล้ว มือพี่หนักจะตาย แกก็รู้ ไหนอีกข้างหนึ่ง มา ทีหลังจะหาอะไรมาใส่หูตัวเองก็ดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะหามาแคะมาเล่น ดูสิเนี่ย เวลาเป็นมาแต่ละทีเนี่ย มันลำบากใครอะ ลำบากพี่แกไง ห่วงอะไรไม่ได้ห่วง ใครเอาห่วงแกกัน ไม่มีหรอก ไร้สาระ แล้วเนี่ย โตไปมากกว่านี้ขึ้นมหาลัยเนี่ย ให้ทำยังไง เลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว โตแล้วเรา อายุไม่ใช่น้อยๆนะเราอะ อย่าต้องบอกต้องสอนเยอะ นิดนึง หืม ข้างนี้อีกนิด โอเค เดี๋ยวเอาสำลีแห้งเช็ดอีกทีหนึ่ง โอเคขึ้นไหม หรือว่ายังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่เหรอ น่ากดให้หูนี่จริงๆเลย ถ้าไม่ติดว่าเป็นน้องนะ โดนนะ แกคิดว่าพี่แกใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ พี่ใจดีแค่แกคนเดียวแหละ กับคนอื่นอย่าหวังเลย เพราะงั้นก็จงภูมิใจซะ ที่มีพี่ใจดีอย่างเงี้ย เข้าใจไหม แล้วก็เลิกดื้อด้วย เลิกเถียงด้วย อย่าเถียงเยอะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเอาเศษดินออกจากหูให้นะ เฮ้ย จริงๆเลย ไหนมา มือก็ต้องเบาดิ หูแกบวม ไม่ให้เบามือได้ไง อยากให้แบบทำรุนแรงใส่เหรอ ไอเด็กคนนี้นี่ จ้องเลย ทำมือเบาๆก็ไม่ชอบคนเรา อะไรก็ไม่รู้ โห ออกมาเยอะอยู่นะเนี่ย อิว หืม แต่ว่า น่าจะใกล้หมดแล้วข้างเนี้ย อืม มาอีกข้างหนึ่ง แล้วนี่ช่วงนี้การเรียนเป็นไงบ้างอะ ไม่เคยเห็นเล่าให้ฟังเลยนะ จำได้แค่ว่า ล่าสุดแกติด F วิชาคณิตอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้จะว่าอะไรสักหน่อย แค่ถามเฉยๆ เออ กลัวอะไรขนาดนั้น ฉันเคยตีแกด้วยเหรอ ไม่เคยตีหรอก ก็เข้าใจว่ามันเรียนยาก แต่ว่าติด F ติด F ติดอะไรเงี้ยก็ไปแก้ด้วย เข้าใจไหม อืม ดีมาก พี่จะเป็นพลังบวกเชิงลบให้เราเอง อ๋อ อืม แล้วทำไมคันเฉยแล้วล่ะ หืม คันเหรอ ตรงนี้ปะ อืม ไม่ขยี้นิดนึงเหรอ โอเค เดี๋ยวขยี้ให้ พอแล้ว เอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ ได้ พอ เดี๋ยวแสบหู ยิ่งบวมๆอยู่ อืม เรียบร้อย เช็ดนิดนึง